สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวด่วนจากกระทรวงการคลังที่ต้องการแจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนกลุ่มรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สี่ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และรวมถึงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเฟส สอง ที่เพิ่งโอนเงินไปครับ ข้อมูลล่าสุดเฟส สอง โครงการเฟส สอง ได้เริ่มโอนเงินแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของรัฐบาลรวมถึงผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วน ใครที่ยังไม่ได้รับเงิน หากตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีสิทธิ์ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้โดยการโทรสายด่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปัญหาที่พบในการลงทะเบียนเฟส สอง ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ครบถ้วน บางคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของรัฐบาล แต่ไม่ได้ทำให้เสร็จสิ้นตามขั้นตอนที่กำหนดจะถูกตัดสิทธิ์ทันที ผู้ที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ หากคุณอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนสำเร็จจะถือว่าหมดสิทธิ์รับเงินในเฟสนี้ ข้อสรุปสำคัญ กลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนในเฟส สี่ ซึ่งเป็นกลุ่มสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ข้อมูลเกี่ยวกับเฟส สาม เฟส สาม จะเริ่มในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายคือประชาชนทั่วไปที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปี โดยเงินช่วยเหลือจะอยู่ในรูปแบบของเงินดิจิทัล Digital Money ใครที่ผ่านคุณสมบัติในเฟส สาม จะสามารถใช้เงินได้ทันที แต่ต้องทำผ่านระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลของรัฐบาล เปิดลงทะเบียนเฟส สี่ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน สำหรับกลุ่มนี้รัฐบาลกำลังเตรียมการเปิดลงทะเบียน โดยคาดว่าจะเริ่มภายในหนึ่งเดือนข้างหน้า เงื่อนไขสำคัญ ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนในเฟส หนึ่ง เฟส สอง หรือเฟส สาม ไม่เคยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรืออยู่ในกลุ่มเป้าหมายอื่นๆมาก่อน หากคุณเคยลงทะเบียนผ่านแอปของรัฐบาลในเฟสก่อนหน้า และไม่ได้ดำเนินการให้สำเร็จจะถือว่าท่านหมดสิทธิ์ลงทะเบียนในเฟส สี่ การตรวจสอบสิทธิ์และคำแนะนำ สำหรับใครที่เคยลงทะเบียนผ่านแอปของรัฐบาลให้ตรวจสอบสถานะสิทธิ์ในแอปหากขึ้นข้อความว่า ไม่ผ่านการลงทะเบียน หมายความว่าท่านไม่สามารถยื่นสิทธิ์ใดๆได้อีกในโครงการนี้ หากขึ้นข้อความว่าอยู่ในขั้นตอนที่ สาม ท่านยังสามารถรอผลการตรวจสอบในเฟส สาม ได้ ปิดท้าย นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในเฟสต่างๆ ที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ในขณะนี้ หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสายด่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพื่อรับคำแนะนำโดยตรง ขอฝากช่องนายเอกไว้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์ และ Subscribe เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ